วิดีโอว้าวพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วครับ
ไม่
ตั้งแคมป์กันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วสกปรกมากครับ ว้าว สวัสดียามเช้านะครับ ที่ตรงนั้นมีทางขึ้นไหม มีทางขึ้นไหมพี่ โดดเหรอ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ทะเลญี่ปุ่น เขามาตกปลาตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้บรรยากาศกำลังดีมากตีห้า ญี่ปุ่นนะครับ ว้าว ผมก็ต้องมาแบบ แก้คลิปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับค่อนข้างพูดน้อยหน่อยเพราะว่าผมยังเขินๆกล้องอยู่ มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าให้พูดให้มากๆกว่านี้หน่อยเพราะว่า ผมว่าพูดน้อยเกินไป ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเพราะว่าผมยังเขินกล้องอยู่ นี่ครับทะเลยังสวยมากเลยนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อันนี้ก็จะอยู่บนเขานะครับ ผมอยากจะพาไปดูตรงที่ตกปลานะครับไม่รู้จะมีที่ลงหรือเปล่า เพราะว่าคนญี่ปุ่นตกปลาครับ แล้วก็เล่นโต้คลื่นกัน เมื่อกี้ผมก็ถามพี่เขาว่ามีทางขึ้นหรือเปล่า พี่เขาบอกว่าให้ปีนขึ้นนะครับ แต่ค่อนข้างอันตรายนะครับแต่ผมคงไม่ปีนแล้วนะครับ ตรงนี้ประมาณ7 เมตรนะครับ ที่กันคลื่นเขา7 เมตรนะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับ ทะเลสวยนะครับทะเลสวย เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายตามชายหาดนะครับ มืดหน่อยนะครับ ไปกันเลย Let's go.
ดูคลื่นนะครับ ค่อนข้างสูง ตอนนี้ก็ประมาณเมตรครึ่ง ดูนะครับที่แนวกันตลิ่งของเขาครับ ค่อนข้างดีมากครับมีมาตรฐานดีมาก ตอนนี้น่าจะกันได้ประมาณ 6-7 เมตรนะครับ ค่อนข้างดีมากนะครับ บรรยากาศสวยมากครับ และจะมีตามเกาะฝั่งนู้นนะครับมีเกาะอยู่ ก็ ฝั่งนู้นนะครับ มันคล้ายๆเกาะนะครับแต่มันเป็น ตรงที่ กันคลื่นนะครับ และจะมีที่ปล่อยน้ำทะเลลงมาด้วย ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ สวยมาก ค่อนข้างดีแล้วก็สะอาด ตอนนี้ผมก็ อยู่แนวนี้นะครับ ไม่กล้าลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินมันจะมีทางลงอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งนู้น จะมีที่ลงอยู่นะครับผมจะถ่ายรูปสวยๆให้กันดูนะครับ ผู้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ หาหอยกันนะครับเอาหอยหาปูกันนะครับ โชว์ในกบโชว์ใน
เอานี่พังแล้วนะ
ครับทะเลญี่ปุ่นนะครับ วันหยุดนะครับวันนี้ สาหร่ายยังมีนะครับอุดมสมบูรณ์มากครับที่เนี่ย
เดี๋ยวแม่เอาทุ่งมือ
ซูมให้ดูนะครับ
แตก
ยังมีสาหร่ายเกาะอยู่นะครับ
เอามาที่นึง
ข้างไหนกบเอาให้พวกพี่ดู มือน่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้กับซ้อน เป็นคนแล้วเชื่อแล้วไป
โค้งขาด
ก็ได้
ทูเบือกไม่ ทู แล้วได้ทูน้อย เออพี่บุรินโทรเข้าพี่ไม่กูดูเขาว่าแป๊บเดียวนึงเราท้ายจะถึง
ฮะ โทรหาพี่ไม่คุยใช่ไหม
เออ
เราว่าไม่ใช่
บอกเขาว่า
ตอนนี้ก็มาถึงที่จับหอยกันแล้วนะครับ ดูบรรยากาศโคตรร้อนเลยอ่ะ มาจับหอยกันแล้ว อันนี้แบบ คนประเทศลาวนะครับสปป.ลาว สบายดีเจ้า
สบายดีจ้า
ฮักเดอร์สาวลาว อันนี้มาจับหอยกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปนะครับค่อนข้างแดดค่อนข้างร้อนนะครับ6 โมงเช้า
มีถุงไหม ถุงไหม
มีแล้วครับ
เนี่ย
มีครับ
ปูอ่ะ
พระเจ้าจอดมันยอดเยี่ยม
โอ้แม่งแม่งมึงปูตัวนี้แม่งยังนะ
นะครับเจอแล้ว
นี่บ่ สีส้ม โอ้
ครับลุยแล้วนะครับลุยแล้ว
ยจับมันได้ด้วยนี่มือกูวะ วินเงินบนเนี่ย
อันนี้เป็นรุ่นน้องสป
รับ อุ้ยแม่งเอ้ยงามเอ้ยฮุระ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 พี่ลิงเห็นไหม
ลุยไหม เอา เอ้ยจับดิ
เห็นไหมเห็นปูตัวนี้ไหม
เอ้ยจับดิจับดิเอา
ใจเย็นใจเย็นมันนี่มือ
นะครับเจอแล้ว เอาได้ไหม
ไม่ได้
ลุ้นตั้งนานไอ้เหี้ย
ไม่ได้มันเลยสัตว์
อ๋อมีสลายนะครับตัวนี้
เหี้ย ไอ้เหี้ยปู ไม่เลย ไม่มีกระตุกบ่ ไม่มีอ่ะ
ไอ้บิน
ใส่กระปุก เวนมึงมีกระตุกวะ
นี่นะครับมีสลายด้วย
เวนมีกระตุกวะ
อย่าขึ้นนะสลาย สลาย กำลังดีมากครับ ตรงนี้จะเป็นที่กันคลื่นทะเลนะครับ บอลได้ยังได้ยัง
กระปูเลยนะ
ได้ยังอ๋อได้ปูเลยนะครับตอนนี้ น้ำใสมากครับ
เอายางมา
ใส่กระเป๋าพี่ก็ได้ปะ
จะใส่ไหม
เว้น
ใส่แล้วปูตัวนี้ ลูก ปูตัวนี้ทำฝ่ามือเนี่ย จับอะไร ไม่เป็นไรจะหักอะไรตาจับที่มือจับที่มือ
บรรยากาศดีนะครับทีนี้
เขาจับตัวห้อยเป็นห้อย
I put your hands up.
ห้อยคือดาว
น้ำแรงมาก
ห้อยคือดาวนะ
สลายครับมีสลายด้วยนะครับโคตรดีเลยครับ ดูครับทะเล
Put your hands up. โอ้ เฮ้ยพี่บุลิงมารีวิวนี่เร็ว
ไหนรีวิวไหน
เร็ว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 ไวไว
เอา test เลย
ไวเลย
เอานะ
ตัวใหญ่มากเลย
ไหนตรงไหน
เนี่ย
เอาไหนอ่ะ
มาเดี๋ยวจับกล้องให้แป๊บนึงนี่นั่นเนี่ยตัวใหญ่มากเลย
เอากบจับดิจับเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะเนี่ย
ไหนตรงไหน
ลงมานี่เร็ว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 นี่น้ำมาเนี่ย
มืดไป
นี่เห็นไหมเห็นไหมมันเกาะอยู่เนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้น้ำลงก่อน
ไหน
น้ำลงก่อน
ไหนอ่ะ
อ้าวมันไปแล้วไอสัตว์เอ้ยปู ไปไหนแล้วอ้าว
เอออยู่ข้างในนู่นเข้าข้างในเออเข้า
เห็นไหม น้ำซัดมันเข้าไปตัวเดิมนี่แหละเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว มันรอมันออกมาก่อน
หาปูนะครับตัวนี้ จากอาหอยมาหาปูแล้ว